ถ้ามีงบไม่เกิน 3,000 บาท จะซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นไหนดีต้องเครื่องนี้เลยค่ะ 2,990 บาท ได้โน้ตบุ๊กหน้าจอระบบสัมผัสทัชสกรีนใช้งานง่าย มาพร้อมกับขนาดที่เล็กกระทัดรัด และก็น้ำหนักเบา จะพกพาเดินทางรุ่นนี้ก็สามารถใช้งานได้ง่าย tablet Windows ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows การใช้งานเหมือนกันเลยกับการใช้งานบนคอมพิวเตอร์ รุ่นนี้เหมาะสำหรับใช้งานเอกสารงานออฟฟิศใช้เรียนใช้ทำงาน แล้วก็ใช้เล่นอินเทอร์เน็ตได้นะคะ หน้าจอระบบสัมผัสทัชสกรีนใช้งานง่าย มีกล้องหน้ามีกล้องหลังมี Wi-Fi แล้วก็มีบลูทูธสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไร้สายได้ แล้วยังมาพร้อมกับพอร์ตการใช้งานต่างๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพอร์ต USB นะคะพอร์ตหูฟังนะคะ HDMI นะคะสามารถเชื่อมต่อออกจอและก็ต่อทีวีได้ รุ่นนี้ยังสามารถเพิ่มความจุและก็เพิ่มความจำโดยการใส่ SD card ได้ด้วย CPU เป็น Intel Inside ค่ะ มาพร้อมกับแรมในตัวเครื่องให้ไป4 จิกส่วนความจุได้ SSD ไปอยู่ที่ 64 จิกเพิ่มความจุได้ แล้วก็เพิ่มความจำได้โปรโมชั่น 2,990 บาท แค่นี้ก็สามารถมีโน้ตบุ๊กไว้ใช้งานที่บ้านและก็เดินทางได้ง่ายๆกับ NEC Versa Pro tablet Windows ที่มาพร้อมกับหน้าจอระบบสัมผัสทัชสกรีนใช้งานง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นค่ะ